ขึ้นไปทำอะไรกันครับ ขึ้นไปทำอะไรกันลูก ไปดูจิ้งจกเหรอ หาจิ้งจกกันเหรอลูกเหรอ โอ้โห ทองแท้กับวันใหม่นะคะ ก็เล่นสนกันอยู่ในบ้าน วันใหม่ครับ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ แม่ก็เลยเอาเด็กๆเนี่ย ให้เขาอยู่ในห้องกับแม่นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆแล้วแม่ก็ให้เขาชมวิวทิวทัศน์ข้างนอกนะคะ ทำอะไรลูก โอ้ยเล่นกันนะ หาอะไรเล่นกันนะคะ ค่ะแม่ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ในความเมตตาจากท่าน เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะ ที่ได้ช่วยเด็กๆ ได้ยื่นมือมาช่วยเด็กๆนะคะ อ้วน โอ้แม่ก็ไม่ได้เช็ดหน้าเช็ดตาให้เลยดูสิขี้ตาเต็มหน้าเลยลูก เดี๋ยวแม่เช็ดให้นะ นำโชค กูจะนอนริมหน้าต่างเลยนะ ค่ะ แม่ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่ได้ช่วยค่าวัคซีนเด็กๆมานะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็ได้ฉีดวัคซีนกันอีกสองคนนะคะ อีกสองตัว เดี๋ยวแม่จะพาไปฉีดวันอาทิตย์นี้นะคะ ค่ะ ก็นัดคุณหมอเขาไว้แล้วค่ะ นำโชคจะทำตาพิมพ์เลยนะ วันอาทิตย์ไปฉีดวัคซีนนะลูกนะ อ่า ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตานะคะ ตอนนี้เดี๋ยววันอาทิตย์ไปฉีดก็ยังเหลืออีกสองตัวนะคะในบ้าน แม่ก็กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่ส่งให้แม่สู้ๆต่อไปนะคะ ค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ เป็นช่องเล็กๆที่ ที่แบบว่าก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายนะคะ อยากจะส่งความน่ารักของเด็กๆให้ท่าน เอฟ ซี ได้ชื่นชมกันนะคะ วันใหม่มานั่งแปะเลย วันใหม่อยากกินขนม เอ้ย ดูสิก้นกลมจะก้นใหญ่ ก้นใหญ่ก้นกลมเลยนะ ฮะ ขอบพระคุณมากๆครับ ท่านผู้ใหญ่ครับ กราบขอบพระคุณครับ